นะเตรียมเตรียมอังเปานะรอเลย เดี๋ยวเราอวยพรผอพร้อมกันนะครับ祝ธนเศรษฐ์校长
祝ธนเศรษฐ์校长
新正如意，
新正如意，
新年发财，
新年发财，
身体健康，
身体健康，
金玉满堂。
金玉满堂。
ครับผม新鲜如意祝นรินทร์副校长
祝นรินทร์副校长
新正如意，
新正如意，
新年发财，
新年发财，
身体健康，
身体健康，
金玉满堂。
金玉满堂。
รองผู้อำนวยการ
นรินทร์
รุ่งเรือง
สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง
新家如意，新年发财。มาให้ให้น้องใส่
เดี๋ยวกูไปตัด
好，谢谢รองนรินทร์เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปด้วยกันถ่ายรูปนี้ก่อนถ่ายรูปมอบมอบซองก่อนมาเด็กๆมาดีกว่าโอเค好
กิมของกินมึงเอามือ
เดี๋ยวเอาไงดีนักเรียนเข้ามาทางนี้จะได้โต๊ะ
ไม่ไม่อยู่อย่างนี้ก็ได้
โต๊ะ โอเคมา
นักเรียนไม่ต้องย้ายไง
เราย้ายไป祝ครูพดุงศรี老师新生如意，新年发财，身体健康，金玉满堂。ขออวยพรให้ครูพดุงศรี
เจริญรุ่งเรืองสมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง
好，谢谢ครูพดุงศรี
อ่าขอบคุณนักเรียนทุกคนมากนะคะครูก็ขออวยพรให้เรียนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อ่ามีความสุขตลอดปีใหม่นี้เช่นเดียวกัน
祝พิชาภา老师新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂。อวยพรให้ครูหมอเจริญรุ่งเรือง
สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง
新家如意，新年发财นะครับผม
谢谢
谢谢ครับผมโอเค เรานะครับ เดี๋ยวเราอวยพรครูพร้อมกันเนาะ 祝ครูแดงและครูนิด 老师เนาะ新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂。อวยพรให้ครูแดงและครูนิดเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับ 谢谢
แล้วพี่ต้องพูดอะไรอ่ะเสียเสียใช่ไหม
谢谢 อั่งเปาก็ได้ ใส่ใส่อั่งเปารวมก็ได้ห้าบาทสิบบาท เดี๋ยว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 มาถ่ายรูปกับคุณครูข้างหลังนี้ก่อน
หมดกระเป๋าแล้วนะเนี่ย
เอาแสงเข้าได้ได้ได้แบงค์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 ห้าแบงค์สิบก็ได้
อันนี้หมดกระเป๋าแล้วนะให้เด็ก
ต้องถ่ายรูปเป็นหลักฐานนะ ในโอกาสตรุษจีนปีวัวเนาะเดี๋ยวเราอวยพรครูจิ๊บด้วยกันนะ 祝ครูจิ๊บ
祝ครูจิ๊บ老师
新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂。อวยพรให้ครูจิ๊บเจริญรุ่งเรือง
สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับผม
เสียเสีย
อ่า谢谢ครูจิ๊บนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปพร้อมกันดีกว่า
โอเคค่ะ อันนี้ขอจริงขอ
ขอกินได้เลยครับผมเนาะ ใช่ ซาลาเปากินได้ตั้งแต่เมื่อวานกำลังกินเอง
ทำเองเหรอ
ใช่ทำเองนักเรียนผลิตเองจะแจกจะแจกอั่งเปารวมก็ได้นะห้าบาทสิบบาท
ใส่ตรงไหนอ่ะ
เอา มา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 ถ่ายรูปกับคุณจิ๊บก่อนทำไงบ้าง
ให้ซองไหมให้ซองไหม
เออ รวมก็ได้ครับผมสักห้าบาทสิบบาท อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเราอวยพรนะครับครูติงเนาะพร้อมกันเป็นภาษาจีนเนาะ 祝ครูติงนะ老师新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂。ขออวยพรให้ครูติง
เจริญรุ่งเรือง สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง
新节如意，密发财 ครับผม
โอเค
ครับผม
เดี๋ยวใส่ซอง
ใส่ซองให้
เอาไปหนึ่งใบ
เดี๋ยวแล้วต้องต้องรับ 祝เจนจิลา老师新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂。อวยพรให้ครูเจนจิลาเจริญรุ่งเรืองสมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง ซินเจียลู่อีซินนี่ฮวดไช้
谢谢。
祝ตะพล老师新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂。อวยพรให้ครูจิตรพลเจริญรุ่งเรืองสมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมืองซินเจียลู่อีซินนี่ฮวดไช้โอ้
谢谢。
นะอันนี้อันอันอันนี้กินได้ อันนี้กินได้ อ่าใช่ต้องแกะพลาสติกออกก่อนนะ อันนี้หมายถึงอายุมั่นขวัญยืนไร้โรคไร้ภัยปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ครับ ครับผม สิริพร老师
โฟกัสลงหน่อย
新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂。อวยพรให้ครูอัมพรและครูสิริพร
เจริญรุ่งเรือง สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง
ซินเจียลู่อีซินนี่ฮวดไช้ครับ เดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันเนาะ
ขอบคุณค่ะ นี่ภาษาจีนของคุณ
谢谢นะครับ สิพรหมายถึงอายุมั่นขวัญยืน ไม่มีโรคไม่มีภัยสุขภาพแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยเนาะเดี๋ยวเราอวยพรครูหน่อยพร้อมกันเนาะ祝สิริพร老师新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂。อวยพรให้ครูสิริพรเจริญรุ่งเรือง
สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง
ซินเจียลู่อีซินนี่ฮวดไช้祝กิติพงษ์老师วรชิต老师新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂。อวยพ ให้ครูกิติพงศ์ ครู วรชิต เจริญรุ่งเรือง
สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน
ลูกหลานเต็มเมืองซินเจียลู่อีซินนี่ฮวาไช้
老师，新正如意，新年发财，身体
健康，金玉满堂，
อวยพรให้ครูยุทธนา เจริญรุ่งเรือง สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง
ซินเจียลู่อีซินนี่ฮวาไช้
谢谢。
แป้งม่วงครับแป้งม่วง มามาถ่ายรูปกับคุณต้องครับ
สีม่วงสวยดีนะครับ สีเทาก็สวยค่ะ
บัว พี่วันดีนะครับซินเจิ้ง如意，新年发财，身体健康，金玉满堂，อวยพรให้พี่บัว พี่วันดีนะครับ เจริญรุ่งเรือง
สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง
ซินเจียลู่อีซินนี่ฮวาไช้ครับเดี๋ยวถ่ายรูปกับเด็กๆก่อนนะครับมามาตรงนี้สายลุง老师新年快新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂，อวยพรให้ครูสายรุ้งเจริญรุ่งเรือง สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมืองซินเจียลู่อีซินนี่ฮวาไช้ 谢谢谢谢。การ新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂，อวยพรให้ป้ากัน เจริญรุ่งเรือง สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมืองซินเจียลู่อีซินนี่ฮวาไช้ นะครับ แต่ซองห้าบาทสิบบาทก็ได้นะแล้วแต่ชุติมา老师新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂，อวยพรให้ครูชุติ มันเจริญรุ่งเรืองสมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมืองซินเจียลู่อีซินนี่หัวชาย
谢谢。
เดี๋ยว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 ถ่ายรูปกับครูเขาแป๊บหนึ่ง 体健康，金玉满堂，อวยพรให้ครูชุด เฮ้ย อวยพรให้ครูวยุรีครูรัตนพลเจริญรุ่งเรือง สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้านเสน่ห์เต็มเมือง เจียลู่อีซินนี่หัวชายโอเคเอาถ่ายรูป
มีทรัพย์เต็มบ้านแล้วครับ เอาเอาแบ่งนักเรียนมาทรัพย์เต็มบ้านแล้ว ทรัพย์ทรัพย์มีเต็มบ้านเลย
ไม่ไม่เดี๋ยวเราถ่ายรูปพร้อมกันก่อน กันนะครับชื่อคุณเนยเหมือนกันครับ 祝คุณเนย老师新正如意
新年发财，身体健康。
金玉满堂，อวยพรให้คุณเนย เจริญรุ่งเรือง สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้านเสน่ห์เต็มเมืองซินเจียลู่อีซินนี่หัวชาย พี่老师新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂，อวยพรให้ครู ครูพี่ เจริญรุ่งเรือง สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน เสน่ห์เต็มเมืองซินเจียลู่อีซินนี่หัวชาย 新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂，祝ขอให้ครูรัฐพลเจริญรุ่งเรือง สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมืองซินเจียลู่อีซินนี่หัวชาย
谢谢。
祝นัทธิกา老师新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂，อวยพรให้ครูนัทธิกาเจริญรุ่งเรือง สมดังปรารถนา สุขภาพ แข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน เต็มเมือง ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวด ผู้ศรีสุดา老师新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂。ขอให้ครูศรีสุดา เจริญรุ่งเรือง สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง 祝จุ๊บแจง老师新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂。อวยพรให้ครูจุ๊บแจงเจริญรุ่งเรือง สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน เสน่ห์เต็มเมือง ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ครูกรกฎเจริญรุ่งเรือง สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ อันนั้นเมืองนะครับ 祝วัลลภ老师新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂。อวยพรให้ครูวัลลภเจริญรุ่งเรือง สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ 新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂。อวยพรให้ครูสรัญญาเจริญรุ่งเรือง สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ 新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂。อวยพรให้ครู ดังๆดังๆดัง
สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน
新疆如意，新年เอา祝ครูหนุ่ม新啊新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂，อวยพรให้ครูหนุ่ม
เจริญรุ่งเรือง สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน เสน่ห์เต็มเมือง
新疆如意，新年发财。เอา祝ลุงควรที่หนึ่งนะครับ新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂，อวยพรให้ลุงควรที่หนึ่งเจริญ
ภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง
新疆如意，新年发财，祝全体老师
新正如意，新年发财，身体健康，
金玉满堂，อวยพรให้ครูเจนจิราเจริญรุ่งเรืองสมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้านเสน่ห์เต็มเมือง 新疆如意，新年发财。
สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง
新疆如意，新年发财。ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ身体健康，金玉满堂，อวยพรให้พงศกรอ่า
เจริญรุ่งเรือง สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน
ลูกหลานเต็มเมืองอา新疆如意，新年发财。老师，新正如意，新年发财，
身体健康，
金玉满堂，อวยพรให้ครูเทิดศักดิ์เจริญรุ่งเรือง
สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง
新节如意，新年发财。ก็ นักมนต์老师新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂。อวยพรให้นักมนต์นะครับ เจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง 新节如意，新年发财。
谢谢老师，谢谢ทุกคนนะคะ
พี่เอ็มนะครับ新正如意，新年发财，身体健康，金玉满堂。อวยพรให้พนมและพี่เอ็มนะครับ เจริญรุ่งเรือง สมดังปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์เต็มบ้าน ลูกหลานเต็มเมือง 新节如意，新年发财ครับผม
ขอบคุณค่ะ